นี่นะคะ ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ดอกสวยมากเลยนะคะ มาจ้า มาเก็บกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ พบกับสาวปูกับช่องตามติดชีวิตสาวปูกันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้สาวปูก็พามาเก็บเห็ดปลวกกันอีกนะคะ เห็ดปลวกไก่น้อยหรือว่าเห็ดปลวกข้าวสารนะคะ นี่อยู่ในป่าเลยจ้า สาวปูเพิ่งจะเห็นนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเก็บก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องตามติดชีวิตสาวปูผ่านทางเพจแล้วก็ YouTube กันด้วยนะคะ ไปจ้า ตามไปดูเลยจ้า รกมากนะคะ แล้วก็จะมืดแล้วด้วยค่ะ นี่เลยจ้า เริ่มมืดแล้วนะจ้า สาวปูต้องใช้แสงไฟจากโทรศัพท์นะคะ นู่น เดี๋ยวเราจะมาเก็บตรงนี้กันก่อนนะจ้า ดอกใหญ่ๆเลยจ้า เริ่มจะมืด นี่นะคะ นี่เลยจ้า นี่นะคะ ตรงนี้เยอะมากเลยจ้า ยุงก็เยอะมากด้วย เก็บไปยุงก็กัดไป นะคะ ยุงเยอะ ไม่ใช้มีดแล้วนะ ดอกเล็กมากเลยจ้า ไม่ใช้มีดก้านมันก็เหนียวเอาไม่ออกอีกนะคะ มันจะช้ำหมด นี่นะคะ นี่เลยจ้า ต้องเก็บใจเย็นมากๆเลยนะคะ กว่าจะได้สักดอก อุ้ย เยอะมากแต่ก็เอายากมาก นี่เลยจ้า นี่นะคะ หาของอร่อยกว่าจะได้ไม่ง่ายเลยนะจ๊ะ มืดแล้วจ้า มองเห็นกันชัดไหมเอ่ย แสงมันสะท้อนนะคะ นี่นะคะ ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ดอกสวยมากเลยนะคะ มาจ้า มาเก็บกันเลยจ้า คล้ายๆเห็ดเข็มทองเลยนะคะ เชื้อเห็ดยังเยอะเลย เห็นกันไหมเอ่ย ดอกสวยๆ เลยนะจ๊ะ โอ้ นี่นะคะทุกคน ผลงานการเก็บเห็ดปลวกไก่น้อยของสาวปูนะคะ หรือว่าเห็ดปลวกข้าวสารนะคะ นี่เลยจ้า เก็บตอนกลางคืนนะจ๊ะ เห็ดปลวกก็ดอกเล็กซะด้วย กว่าจะเสร็จ มืดก็มืดแล้วนะคะ นี่เลยจ้า พอได้แกงนะคะ ค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ